จดหมายเปิดผนึก ถึงทุกพรรคการเมืองต่อการพิจารณา พระราชบัญญัติพรรคสรรพสามิตสุราก้าวหน้า เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้จะมีการพิจารณา พระราชบัญญัติสรรพสามิตที่มาเอ่อมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มหลายด้าน นอกจากจะปลดล็อกข้อจำกัดด้านแรงม้าแรงคน เออฮือแก่กลุ่มผู้ผลิต ผลิตสุราชุมชนแล้ว ยังเป็นการเพิ่มกำลังซื้อข้าวและผลไม้ต่างๆ ฮือแก่กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิต วัตถุดิบที่ใช้ในการ ผลิตผลิตผลิตสุราเบียร์ไว้ ทั่วประเทศสร้างโอกาส ส่งเสริมความ ฝันผู้ประกอบการหน้าใหม่ และว่าที่ผู้ประกอบการหน้าใหม่ มีทุนน้อยจะได้เติบโต และสร้างความหลากหลายผลิตภัณฑ์ส่งต่อ ให้ผู้บริโภคเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์ ในประเทศไทยรวมถึงการสนับสนุนนิสิตนักศึกษานักวิจัยนักพัฒนาทั้งในการการมหาวิทยาลัยเอกชนและบุคคลทั่วไปได้ค้นคว้าพัฒนา ลู่คืนสู่กลุ่มผู้ ผลิต สุราทั่วประเทศพระราชบัญญัติสรรพสามิต จึงเป็นทางออกและการแก้ไขปัญหา วงการสุราที่มักหมมมานานโดยทางกลุ่มผู้ผลิตสุราเสียงคำผู้สางจึงขอส่งจดหมายเปิดผนึกนี่ส่งไปถึงทุกๆพรรคการเมือง รวมถึงผู้แทนราษฎร ให้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน มากกว่าประโยชน์ ของใครใครหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ร่วมโหวตสนับสนุนพระราชบัญญัติสรรพสามิตผ่านการโหวตมติ ในสภาไปด้วยดีทางกลุ่ม ผู้ผลิตสุราเสียงคำผู้สางจะขอเฝ้าจับตาดูการทำงานของผู้แทนประชาชนอย่างใกล้ชิด และขอ ให้กำลังใจผู้แทนราษฎรในการเอาชนะแรงกดดัน ในการผลักดัน กฎหมายเพื่อประชาชน กลุ่มผู้ผลิตสุราเสียงคำผู้สางจังหวัดพะเยาครับ
เรื่องของเกี่ยวกับพรบสุราชุมชนเนี่ยความรู้สึกของป้อกับเรื่องเนี่ยเป็นจะได้และได้รับผลกระทบจะได้พ่องตีต้องมารวมตัวกันวันนี้ครับ
เออผลกระทบคือมัน ภาษีก็แปลงเนาะ ลอกเรื่องการทำเนี่ยทำสุราเนี่ยคือรบกวนจากเจ้าหน้าที่ เออเวลามันอย่างสักน้อยก็บัญชีก็อย่างนี้ให้ปรับแปลงไป
เวลาทำเหล้าลงไปปั๊บ ไปซื้อสแตมป์เนาะมาติดแต่ละขวดสแตมป์มันก็แปลงลำสแตมป์สามสิบห้าดีกรีนี่นะ มันแปลงแล้วมัน อยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทแล้วก็จะ มันเขา ราคามันสูงล่ำเขาก็ไปบ่ไปบ่ไข่ไหวมันก็ก็เลยว่ามัน ขายแป้งก็บ่ได้เนาะ
ปีไหนที่เฮาตั้งโรงเหล้าก็
ปีสี่ห้าสี่หกอ่ะ
อื
ปีแรกที่เปิ่นสัญญาเฮาบนอำเภอเปิ่นว่าสแตมป์ดวงละสามบาท
ม
เจ้าเขาก็พอใจ
ตั้งปีปีสี่หกสิบบาท
อยากสั่งให้รัฐบาล
ใช่
ปรับสแตมป์ลงหน่อย
พอใจแล้วพอดีถ้าสแตมป์สามบาท ตอนนี้หมู่เจ้าเขาอยู่ได้พอจะได้เจ้าจะบอกมีเพียงแม้กระทั่งบาทเดียว
กาไอ้บัญชีไปสองครั้งเนาะครั้งละสองหมื่นสี่หมื่น
ครับ สี่หมื่น
เจาะแล้วก็ไอ้ ปรับสุราแหม
อืม
สองครั้งครั้งละสองหมื่นห้า
อืม ตอนนั้นแม่ฮับได้ก็
ก็บ่จ้างจะได้ <laughs> จ้างปากเลย
บ่จ้างปากเลยเนาะ เคยเคยขอเพิ่นก็เคยขออู้
โอ้ขอขอขนาดนั้นอะถึงมันจะยอมเนาะหัวหน้าหัวหน้าใหญ่เนี่ยเปิ้นบ่ยอม
อืม ครับ อืม
คอมได้
ขอบ่ได้เลย